อ๋อนี่เหรียญนี้นี่ประสบการณ์สูงเขาเรียกเหรียญนพเก้าคนเรียกว่าเหรียญฟ้าผ่าอะไรเงี้ยแต่ฟ้าผ่าไม่ตายคือมีแบบมีคนแบบแขวนนะครับแต่เป็นเนื้อทองแดง
ครับ
ส่วนเหรียญเนี้ยก็คือ อันนี้ก็มีการยิงอ่ะยิงเราไม่เข้า
ครับ
ยิงไม่ออกอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ อันนี้ที่เฮียเซียเคยเล่า
อันนี้ ครับอันนี้คือเหรียญนพเก้าอันนี้เป็นเนื้อเงิน
ประสบการณ์ ใช่ครับ แต่อันนี้เป็นเนื้อเงิน
มีจานด้วยผมเห็น
เนื้อใช่ครับเนื้อเงินก็จะมีจานด้วย
ครับ
ใช่ครับ
เราด้านหลังก็เป็นสิงห์เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่
คือเป็นยันนะครับยันเป็นสิงห์นะครับอักขระเลขยัน มาประกอบรวมกันแล้วก็
ครับ
โอ้โห สวยมากอ่ะ
เป็นเหรียญที่เหนียวอะถ้าใน แวดวงลูกศิษย์บอกเหรียญนี้เหนียวอะไรเงี้ยครับ
เหรียญนพเก้า
เหรียญนพเก้า
เหรียญนพเก้าเนื้อเงินนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเหรียญนพเก้าเนื้อเงิน
โอ้ต้องหลักแสนอยู่แล้วครับแสนใช่ครับ
โหนี่หลักแสน โอ้อ๋อเป็นเหรียญประสบการณ์ก็เลย
ใช่ครับสร้างไม่เยอะร้อยหลักร้อยร้อยเหรียญอะไรเงี้ยครับ ไม่เยอะนะครับสร้างน้อยมาก100 เหรียญเอง
ถ้านึกถ้าบอกคุณผู้ชมพิมพ์ทรงเหมือนเสมาวัดหนังขนาดก็เท่าๆกัน
ครับ
เนาะอันนั้นก็เป็นพิมพ์เสมาวัดหนังนะครับขนาดใกล้ๆใกล้ๆกันเลยนะฮะ
สร้าง100 เหรียญแล้วก็ ที่สำคัญหลวงพ่อจานทุกเหรียญถ้าเป็นเนื้อเงินใช่ครับ
เนื้อเงินมีจาน
ใช่ครับ
อันนี้